กลับเข้าสู่ช่วงจำอวดหน้าม่านช่วงนี้สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตมา,าวมาถึงช่วงนี้ครับช่วงจำอวดหน้าม่านวันนี้จะชอยเรื่องแม่ยายเอาเอามาฟังว่าแม่ยายเนี่ยของที่พิยุกต้อยเนี่ยจะเป็นอะไระครับช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตอ้าวแม่ยายเออ มนุษย์มันสุดนะจะบรรยายไม่มีอะไรนอนแน่มีทั้งเกิดแล้วมีทั้งแก่แล้วมีทั้งเจ็บแล้วมีทั้งตายความแน่นอนคือความไม่แน่นอนไอ้ที่ว่าแน่นอนมันแน่นอนที่ไหนออนอนที่ไหนก็ได้แกไม่ต้องห่วงตอนไหนง่วงที่ไหนก็นอนได <c oughs> ้ที่ไหนที่ไหนแกนอนได้จริงๆอ มีผู้หญิงนอนได้ใหญ่โอ้โหมีผู้หญิงที่ไหนแกนอนได้แน่แนแนขนาดผู้หญิงแก่ๆแกแก็นอนได้ <c oughs> มีผู้หญิงสาวๆนอนได้แน่ๆถ้ามีผู้หญิงแก่ๆจะนอนได้ทําไม <c oughs> โอ้โหทำไมเนี่ยแล้วทำไมเมื่อคืนก่อนอฉันเห็นแกนอนกับแม่ยายวันนั้นเมียฉันไม่อยู่ ฉันไม่รู้ว่าเป็นแม่ยายฉันไม่รู้ก็นึกว่าเมียฉันมันขนาดเดียวกันแล้วใครจะจำได้โอ้โทกันตกใจตื่นขึ้นมาเห็นหน้าก็รู้ว่าเป็นแม่ยายเลยบอกขอโทษนะแม่ผมเามาที่ผ่านมานึกว่าให้อภัยขอโทษแม่ยายแม่ยายบอกว่าแล้วกันไปเถอะไอ้ทิศ เอ็งยาไปคิดจะให้มันหนักใจวันต่อมาเราก็ไม่กล้ากินเหล้าพัวจะเมาผิดพลาดใหม่เม <c oughs> ื่อคืนกลับบ้านก็ค่อยๆย้อเปิดประตูเข้าห้องก็ยังเห็นไม่ยายแม่ยายตื่นขึ้นมามองหน้าเราถามว่าวันนี้ไม่เมาอีกแล้วไง <c oughs> ถามแล้วไงถ้าวันนี้ เองไม่เมานี่แม่มีเหล้าอิงจะเมาไหมเรียบเล้าไปเลยไม่ยายฉันก็เหมือนกันวันนั้นมาเที่ยวบ้านฉันก็ลําบากใจแล้วบอกให้ขึ้นไปนอนที่ชั้นบนแกบอกว่าแกนอนกลนแกเกลียดใจแกเลยนอนที่โซฟาหน้าห้องน้ำแต่แกไม่ได้นอนคว่ำแกนอนงาย ใส่ผ้าถุงนุ่งนอนฉันตื่นมาตอนตีหนึ่งเห็นจะได้เ,ออเดินมาข้างล่างจะเข้าห้องน้ำอิทาเจ้ากรรมจะเหลือไปเห็นไม่ยายเนี่ย <laughs> ม่ยายนอนพ้ถุงเปิดเอ้าแอบฟิตถูงเผิอก็มันจะเกิดอะไรเห็นไม่ยายผ้า ถุงเปิดฉันก็เลยรีบคว้าตะเกียบมาขีดชายผ้าถุงปิดไว้ชายผ้าถุงปิดไว้เลยขึ้นไปนอนแต่พอตอนตีสองฉันก็ย่องลงมาใหม่ามาอีกมาอีกเออเห็นไม่ยายนอนพ้าถุงเปิดลกคิดก็เกิดหัวจะเกิดอะไร ไม่ใยนอนเพราะถุงเปย์ฉันก็เลยรีบรีบคว้าตะเกียบมาขี้ตายเอราะถุงปิดพลาเห็นไม่ใยเพราะถุงเปย์เหรอเอ้ยแล้วก็ขึ้นไปนอนตอนตีสาอตรงงูง่ามเดินลงมาจะมาทำไมวะแกนอนหรือเปล่าคืนนั้นอ่ะนอนแต่ว่าตอนตอนผมข้ากินน้ำเย็นเยอะไงต้องชี่บอยชั่วโมงเดียวลงชั่วโมงเดียวลงแล้วแกเออเอ้ย แต่ขึ้นไปน,นอนพอถึงตอนตีสามฉันก็งงงามลงมาใหม่เห็นไม่ยายเาาวทีฉันเห็นไม่ยายนอนพ้าถุงปิดฉันก็เลยรีบคว้าตะเกียบปักี่ทายพอะถุงเปิดไว้ ฉันไม่อยาก่าเธอแล้วแม่ยายแกแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังมั่งจะได้ไ้มมพูดถึงแม่ <c oughs> มยายฉันไม่อยากเล่า oh. จะเล่าก็เล่าให้ฟังก็ได้ <Yeah. S 1> จะเล่าให้ฟังแล้วกันแต่เรื่องมันสั้นะแกจะฟังไหมเาะฉะนั้นแม่ยายมาหาฉันเสร็จแล้วกลับบ้านของแกไป yeah. สั้นบอกแล้วไงทำไมสั้นจริงเล่าเล่าให้ยาวหน่อยได้ไหมมันมีตอนหัวกับตอนท้ายเล่าให้ฟังตอนหัวตอนท้ายไม่อยากฟังอยากฟังตอนกลางช่วยเล่าใหม่เล่าใหม่ช่วยเล่าใหม่เมื่อกี้เล่าตอนต้นแล้วก็ตอนจบแต่อยากจะฟังให้ครบฉันจะเล่าใหม่บอกวันนั้นยายของฉันแกมาหาฉัน แต่แกดังนั่นนั่งรถหลงไปแกเอาตังหยอดตู้โทรศัพท์โทรให้ฉันไปรับแกหน่อยได้ไหมเอเอ,เอบอกแม่แกอยู่ไหนล่ะครับแกบอกว่าอยู่ตู้โทรศัพท์กวาหูทิ้งไปเออแกบอกว่าอยู่ในตู้โทรศัพท์คิดดูจะไปรับแกอีตู้ไหนแกน่าจะขอบรถ วนไปดูแกอาจจะอยู่สัตู้ไหนก็ได้โอ้มีกี่ตู้นะกไม่รู้นครับเพืนนะอุ้ยเนี่แต่แม่ยายฉันฉลาดเป็นบ้าแแกก็มาหาฉันจนได้อจะเรียกตุกตุกแกกลัวจะเสียหลายตังค์แกเลยยอมนั่งมอเตอร์ไซค์โอ้นั่งมอเตอร์ไซค์อ๋อไอ้มอเตอร์ไซค์มันก็งง พาแกหลงไปไหนตัวไหน oh, <how. S 1> แต่แกก็ฉลาดอย่างว่าแกก็มาหาฉันจนได้ <How. S 1> ทำไงกะแกคิดดูสิแกก็เรียกแท็กซี่ให้นำหน้ามอเตอร์ไซค์ oh, oh, oh. เท็นี่นำหน้ามอเตอร์ไซค์มาแล้วพามาส่งจนถึงที่ เสียค่าแท็กซี่เสียค่ามอเตอร์ไซค์สองกากค่ามมอเตอร์ไซค์แปสิบบาทค่าแท็กซี่นะาฟาดไปห้าร้อยไปไงโอ้โหทำไมอยากเหมือนผมนะพี่แกอย่าไปมีแม่ยเอ สุดของวาไรตี้อลังการสวยเป็นมะเลยงครับเขาเป็นคนเดียวที่ไปกับหนูมีพระเอกหรือยังครับกับสาพิธีกรคริสี่พุ่มเศษพันครูแตกและตุกี้ล้วงรับตับแตกโชว์ทุกวันพฤหัสบดีที่นี่ที่เดียว ปรากฏการณ์ข่าวก้าวโฉมใหม่พร้อมเปิดตัวเทคโนโลยีล่าสุดจอภาพกราฟิกวิดีโอวอร์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเสริมทีมรายงานข่าวด้วยมุมมองใหม่ M c o n v e r s e e News ลิกปรากฏการณ์ข่าวก้าวไปข้างหน้าอย่างมืออาชีพก้าวฉับไวทันทุกสถานการณ์ก้าวอย่างมั่นคง